งานเขาดาว
ก็ดีครับผมที่อยากจะได้แบบใช้ช่วงเวลาปลายปีกับคุณภาษาทุกคนเนาะที่นี่เพราะว่าจริงๆในช่วงปีใหม่เราก็ไม่อยู่ไทยนะฮะก็มีโอกาสไปที่เกาสงครับผมก็เลย เป็นโอกาสที่เราจะได้มาใช้ช่วงเวลาที่เขาดาวแบบ ก่อนเขาดาวสัก2 วันเขาดาวหลอกๆนะฮะกับผมเองครับผม
แต่โดยปกติแล้วความพิเศษของเขาดาวของเจฟแต่ละปีเป็นยังไงบ้าง
ก็จริงๆปีที่แล้วเราจะได้แบบเขาดาวเพื่อนๆนะเป็นบนเวทีอะไรเงี้ยเป็นปีนี้เป็นครั้งแรกที่เราเขาดาวแบบหลายๆที่ <laughs> หลายๆที่อันนี้เขาดาวก่อนแล้วก็มีเขาดาวที่หลังอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เขาดาวต่างประเทศด้วย
หลายๆที่ แล้วแต่เตรียมตัวแล้วใช่ไหมว่าปีนี้ต้องมีคนขอให้อวยพรปีใหม่เยอะแยะ
ก็จริงๆผมเตรียมมาแล้วผมเตรียมให้ทุกสื่อแล้วไม่เหมือนกัน
ก็จริงเหรอ
<laughs> เพราะครั้งที่แล้วแบบเยอะมาก
เดี๋ยวมีคนเช็คเดี๋ยวมีคนเช็คนะห้ามซ้ำ
ครับผมครับผม ครับ
ห้ามซ้ำแล้วโชว์เป็นยังไงบ้างเตรียมโชว์อะไรยังไงบ้างคะ
ครับ เตรียมจริงๆเตรียมโชว์แบบ จริงๆทุกโชว์ผมไม่อยากให้มันเหมือนกันอยู่แล้วโชว์เขาดาวก็จะไม่เหมือนกันโชว์เขาดาวก็จะมีความด้วยความที่อย่างเราจะเห็น stage มันเป็น360องศาใช่ไหมก็แค่นั้นก็มันแล้วอ่ะรู้สึกว่ามันแบบมันไปได้ทั่วถึงจริงๆอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวรอดูว่าเป็นยังไง
ทีนี้ก็โชว์พลังเสียงด้วย
<laughs> ครับผม
มันจะเป็นโชว์พลังเสียงหรือจะเป็นความสนุกอะไรแบบแนวไหนของเจฟวันนี้
มันก็จะเป็นความสุขในสไตล์ของผมอะฮะมันก็ไม่รู้ว่าสนุกยังไงต้องมาดูเอง ครับผม
ถามอัปเดตงานเรานิดนึงดีกว่าปีหน้ามีอะไรบ้างเอ่ย
ครับ ปีหน้าก็จะมีหนังนะครับผมชื่อ The Marriage ครับผมแล้วก็จะมี อัลบั้มแล้วก็มีทัวร์ที่เป็น6เมืองครับผมแล้วก็ จะเป็น ตอนช่วงเดือน3ก็จะมีซีรีส์กับน้องบาโค้ชชื่อจูเกรี่ครับ
งานแน่นตลอดปีอีกแล้ว
ก็โอเคครับใช้ได้
แต่ที่สำคัญก็คือไปแบบมี world tour ด้วยใช่ไหม
ครับผมใช่ก็เรียกว่า Asia Tour
เอเชีย
ไปเมืองนู้นเมืองนี้ครับผม
เตรียมอะไรยังไงบ้างเอเชียเราพร้อมแค่ไหนนะ
ก็เราตอนนี้ช่วงเตรียมตัวแบบเรื่องทัวร์ก็จะมีเยอะนิดหน่อยเรื่องรายละเอียดทัวร์เพราะว่าในแต่ละโชว์อ่ะเราก็แบบอยากให้มันพิเศษอะไรเงี้ยแล้วก็แต่ละโชว์ก็จะต้องมีความพิเศษของมัน เพราะเราไปแต่ละเมืองเนาะมันจะมี culture ที่ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยก็อยากจะแบบให้มันออกมาดีที่สุด
แสดงว่าเราดูแต่ละประเทศให้เขาเจอยังไงแล้วเราเตรียมไปตามนั้นเลย
ก็จริงๆก็ตามเมืองที่ไปอ่ะตามเมืองที่ไปแบบเพราะว่าคือ สวัสดีครับผม ครับผมก็นั่นแหละอยากให้มันพิเศษในทุกที่ที่ไปมากกว่าแบบเราไปแบบรู้สึกว่าอันนี้ต้องเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย
เป็นกี่ที่นะคะ
6เมืองครับผม
6 เมือง
ใช่
เตรียมสวิตช์ภาษาใดๆเลย
ก็พยายามฝึกมาแล้วเพราะว่าแต่ละภาษาก็มีความยากในของมันแต่ว่าเวลาเราอยู่บนเวทีเราก็อยากจะสื่อสารกับเขาในภาษาที่เขารู้สึกคุ้นเคยอะไรเงี้ย
เราคล่องภาษาไหนสุดที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษภาษาไทย
ไม่ใช่ภาษาอังกฤษ โอ้โห นี่ผมไปอินโดมา ไปจีนมาผมว่าจีนน่า จะได้แบบ ประมาณหนึ่ง
อันนั้นคุณก็ต้องชินอยู่แล้วไหม
ก็ถามว่าห้องน้ำอยู่ไหนเนี่ยพอได้ ครับผม
ประโยคไหนเด็ดๆประโยคเด็ดๆของเราอะไรแบบ
เชิดสวยใจไหนครับห้องน้ำอยู่ไหน
เอา
ครับผม
อันนี้คือเรื่องจริง
จริงๆแบบชามเต้าเลยบอกว่าอาหารมาแล้วอะไรเงี้ยตอนอยู่ในหอพูดบ่อยไงอะไรเงี้ยครับผม
สำคัญสุด
ครับ
ต้องมีคำพิเศษหรือเปล่าเหมือนเวลาศิลปินแบบว่าต่างประเทศมาไทยก็ต้องได้พูด
ครับผม
แบบว่าคำไทยตอนนั้นที่กำลังฮอตๆอะไรเงี้ย
ครับผม
เราเตรียมแล้วว่าเดี๋ยวเผื่อต้องไปโดนเจอพูด
ก็ต้องมีนะผมคิดว่าต้องมีนะแต่จริงหัวไอ้หนีเหมือนไปก็จบเลย
เออสมาทุกสิ่งใช่ป่ะ
ครับผม
แบบอัปเดตซีรีส์นิดนึงสิพอเราใกล้ที่จะเหมือนเป็นการรอคอยเนาะอันนี้ก็คือได้ดูแน่นอน
ครับ ได้ดูแน่นอนแล้วก็จริงๆเมื่อวาน เพิ่งถ่าย MV เพลงใหม่จบด้วยครับผมก็เป็น MV เพลงที่แบบมีความเป็น cinematic มากอะมีความเป็นหนังมาก
อ่า
แล้วแบบเราอยากให้ทำมันเป็นแบบหนังจริงๆแบบรู้สึกว่าเหมือนดูหนังเรื่องนึงอยู่อะไรเงี้ยแต่ในขณะใช่เพราะด้วยความเพลงมันมีความ
ยิ่งใหญ่แน่นอน
cinematic มากอะไรเงี้ยมีความเป็นหนังมากก็เลยอยากให้มันแบบเข้าคู่กัน
อ่าฮะแต่ว่าก็คือถ่ายที่นี่จริงๆคือเป็นเพลงของซีรีส์
ถ่ายที่นี่แต่จะดูเหมือนว่าเอ้ยถ่ายที่ไหนกันแน่มันมีที่แบบนี้อยู่ด้วยเหรออะไรเงี้ย
หนาวอะไรอย่างนี้เลยเปล่าหนาวเลยเปล่า
หนาวเลยครับแต่ว่าอากาศไม่ได้หนาวขนาดนั้น
แต่ว่าเราต้องแต่งหนาวเต็มที่
แต่มีความหนาวแต่มีความไม่หนาวเหมือนกัน
เอ๊ะ
แค่ยังไงต้องไปดู
แสดงว่าอันนี้มีหลายเพลงซีรีส์มีหลายเพลง
มีเมื่อวานถ่ายไปเพลงเดียวครับแต่ว่าจริงเพลงเนี้ย MV เนี้ยมันจะมีความเชื่อมโยง ไปสู่ทุกสิ่งอะไรบางอย่างอยู่นะฮะต้องลองดู
พิเศษแน่นอน
ใช่ครับผม
แล้วภาพยนตร์ล่ะคะ
ภาพยนตร์ก็เหลือเดือนหน้าไปถ่ายก็จะจบภายในเดือนหน้าครับผมแต่ว่าคือเดือนหน้าก็คือเต็มเดือนเลยทั้งเดือนเราก็ไปอยู่คือนี่คือโดนแดดเผาผลาญมากตอนไปดอยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันแบบมีความเป็น exotic มันมีความเป็นไทยแบบจัดๆอะไรเงี้ยเราก็จะได้ความเป็นแบบอะไรตรงนั้นอ่ะซึ่งผมชอบมากๆมันมีความแบบ คือเขาเรียก culture อยู่ในสายเลือดอะไรเงี้ยในหนังเรื่องนี้นะแต่ในขณะเดียวกันก็เล่าเรื่องที่ modern มากๆเหมือนกัน
character เราในเรื่องเป็นยังไงบ้างคะ พูดได้หรือยังพูดได้หรือยัง
character พูดไม่ได้แต่ว่า feeling จะ dark dark หน่อยมันจะมีความ dark มันจะมีความสู้อะไรบางอย่าง เพื่อให้ได้มาซึ่งอะไรบางอย่าง
ก็คงแสงมีไมโครเวฟก็คือไม่เห็นแน่นอนในนี้
ไม่มีเลยครับผมอันนี้คือ dark สุดๆเลยฮะ
ก็ท้าทายเรา
ก็ท้าทายแล้วก็มันมีความแบบประเด็นสำคัญในสังคมที่อยากจะพูดถึงอะไรเงี้ยที่ผมอยากจะพูดถึงซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากที่อยากจะที่มีโอกาสได้พูดเรื่องนั้นในหนังเรื่องนี้
ก็เป็นสิ่งที่เจฟอยากจะไลฟ์เรื่องนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มันจะแบบว่าเราจะรู้สึกว่าแบบว่าเอ้ยคนจะติดภาพเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะโดยปกติเราเป็นหนุ่มแบบโอบ
ครับผม ผมดูหมอบุญแล้วครับผมไม่ใช่นะฮะ
ตอนนี้ก็อบอุ่นแล้วล่ะ
ผมไม่เป็นวายร้ายนะครับผม เออ ผมว่ามันจะไม่ติดเลยมันจะไม่เห็นผมในเรื่องนี้เลยมันจะเห็นแค่ เกือบพูดชื่อแล้วตัวละครแล้วมันจะเห็นแค่ ตัวละครตัวนั้นนะที่อยู่ในเรื่อง
กลัวคนจะเกลียดไหม
ไม่เกลียดหรอกครับ แต่เกลียดใครต้องไปดูอีกทีว่าเกลียดใครในเรื่องนี้
เอ๊ะเอาแล้ว
ครับ
เชฟถามเรื่องนี้นิดนึงสิแมวของเราเนี่ยจะเป็นแบบว่าก็ถูก request เรื่องนี้เนาะรักแมวตอนนี้กี่ตัวแล้วคะ
ครับ 14ตัวแล้วครับตอนนี้
เรามีเวลาอยู่กับแมวคิดถึงไหม
ใช่ ไม่ค่อยมีเวลาอยู่กับแมวเท่าไหร่เพราะว่า เราไปนู่นปีนี่นั่นบ่อยอะไรเงี้ยก็เลยแบบโอ้อาจจะไม่ได้มีเวลาอยู่กับน้องมากแต่ว่าก็อย่างน้อยก็มีเวลากลับมาบ้างนู่นนี่นั่นบ้างอะไรเงี้ยก็ดีนะ
จะงอกอีกไหมคะจะงอกไปกว่า
พอแล้วผมไม่ไหวแล้ว
ใครจะแพ้หรือเปล่า
ไม่ไหวเลยจริงๆยอมแพ้
เราแพ้อะไรเราแพ้อะไรเรื่องเนี้ย
คือผมแพ้ความน่าสงสารนะอย่างตัวล่าสุดอะไรเงี้ยเขาเป็นแบบแมวพ่อพันธุ์ได้แม่พันธุ์ที่แบบพอเหมือนฟาร์มเขาใช้เสร็จอ่ะเขาก็ทิ้งมันอะไรเงี้ยเราก็สงสารเราก็แก่มากแล้วหายใจก็ไม่สะดวกเราก็รู้สึกว่าเออมันไม่มีใครรับน้องไปเลี้ยงแน่เลยเราก็รู้สึกว่าเออน่าสงสารก็เลยรับมาเลี้ยง
แล้วส่วนใหญ่เนี่ยคือจริงๆแล้วคือแมวเราอะคือรักอุปการะซะส่วนมากใช่ไหมคะ
ทุกตัวครับ
ตัวเลยไม่มีเราซื้อเองเลยหรืออะไรเลยอะไรเงี้ย
ใช่มีแค่ตัวที่คลอดมา ไม่มีซื้อผมไม่เคยซื้อแมว
ทำไมอ่ะทำไมเราแพ้อะไรขนาดนี้เชฟ
ผมไม่ได้คือจริงๆผมไม่ได้อยากเลี้ยงสัตว์แต่ผมสงสารผมเลยเลี้ยงอะไรเงี้ยมันพอเลี้ยงตัวแรกปุ๊บมันก็เลยกลายเป็นรู้สึกว่าเออมันมี feeling นั้นอะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นเลี้ยงไปเรื่อยๆเลยทีนี้
คือแบบว่าพอเห็นอย่างนี้เราไม่ได้ต้องช่วยใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่าฮะแล้วแบบว่าคอเคลียร์ไหมแมวมาคอเคลียร์อะไรเงี้ย
อ๋อน่ารักมากคอเคลียร์ปึ๊บตั้งแต่ตื่นเช้าจนออกจากบ้านคืออยู่ทุกจุดของบ้านอะไรเงี้ย
เวลาแบบว่าเราแบบไปที่อื่นหลายๆวันคิดถึงไหม
ก็คิดถึงนะ
เราอยู่ด้วยกันบ้านหรือที่บ้านเลยคะ
เราอยู่ด้วยกันก็คิดถึงนะแล้วก็ใช้เวลาเขาอะเขาได้กลับมาอีกอะไรเงี้ย
ถ้าเกิดว่าไปหลายๆวันคิดถึงไหมไม่มีตัวโปรดไหมคะ
ไม่เอาไม่พูดเดี๋ยวตัวอื่นน้อยใจ
เดี๋ยวอันนี้ไปให้แมวตัวอื่นดู
<laughs> มีแบบ ไดจิมั้งเพราะอยู่ด้วยกันมานานมากอะไรเงี้ยเออเขาก็เป็นแมวคุณปู่แล้วเหมือนกันอะไรเงี้ยที่เราแบบไปช่วยเขามาเองจากโดนหมาฟัดอะไรเงี้ยหน้าบ้านอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออผูกพันอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเราจะรอดูว่าปีหน้าจะงอกเลย
พอแล้วปีหน้าพอแล้ว
อ่ะไหนๆบอกว่าเตรียมมาอวยพร
ครับผม
แตกต่างกันเริ่มเลยค่ะ
ครับผมก็ แตกต่างคือให้บอกทีละอันแล้วก็ค่อยไปอย่างเงี้ยเหรอ เอาเป็นว่าขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆใน ปีใหม่ปีนี้นะฮะแล้วก็ขอให้กินเงินนะครับผมได้เงินนะฮะแล้วก็ได้คนใส่ไปด้วยครับผมเฮ้ย นะฮะก็ขอให้ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแล้วก็ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีไม่ว่าจะทำเรื่องอะไรก็ขอให้สำเร็จแล้วก็ขอให้ปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะไม่ว่าจะเป็นพี่ๆสื่อเองหรือว่าคนดูที่อยู่ทางบ้านคนดูเสาเองก็ตามขอให้มันผ่านพ้นไปแล้วก็ขอให้ยิ้มได้ในทุกๆวันครับผม Happy New Year แล้วก็เข้าดาวกันล่วงหน้าเลย3 2 1 0 Happy New Year ครับ
ฝากถึง inter fan หน่อยละกันค่ะ
เอาละครับ
ไว้ตอนถึง inter fan หน่อย
So I just want to say Happy New Year to all you all, and just want to say thank you for your support. I wish you the best in everything that you do, and please enjoy your everyday life and appreciate everything. Smile more and happy more in every day, every day of yours. And Happy New Year. ขอบคุณครับ.